นครนายก โรงเรียนนายกวัฒนากร วัดอุดมธานี นครนายก จัดกิจกรรมวันคริสต์มาส โรงเรียนนายกวัฒนากร วัดอุดมธานี นครนายก จัดกิจกรรมวันคริสต์มาส เพื่อให้เด็กนักเรียนได้เฉลิมฉลองประเพณีคริสต์มาสอย่างมีความสุข เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวอรุวรรณ เชตุพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนนายกวัฒนากร วัดอุดมธานี นครนายก เป็นประธานในพิธีเปิดงานกิจกรรมวันคริสต์มาส โดยมีคณะครูอาจารย์และเด็กนักเรียนเข้าร่วมในกิจกรรมคริสต์มาสเป็นจำนวนมาก โดยภายในงานได้มีกิจกรรมมอบของขวัญแจกรางวัลเด็กนักเรียน ชมการแสดงของนักเรียนเด็กเล็กและนักเรียนมัธยม พร้อมมอบใบเกียรติบัตร รางวัลชนะเลิศ การประกวดระบายสีในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม ด้วยโรงเรียนนายกวัฒนากร วัดอุดมธานี นครนายก ได้จัดกิจกรรมวันคริสต์มาส ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมของทุกปี เป็นวันที่มีความสำคัญต่อชาวคริสต์วันหนึ่ง เนื่องจากเป็นวันที่พระเยซูเจ้ามาบังเกิด ทุกศาสนาจะมีศาสดา และหลักธรรมคำสอนให้ทุกคนเป็นคนดี ทางคริสต์ศาสนาก็เช่นกัน จะนับถือพระเยซูเจ้า เพราะพระองค์คือผู้ที่เป็นแบบอย่างในการช่วยเหลือคนยากจน ให้รักกัน ความเมตตาและเสียสละแก่ประชาชน ดังนั้นประเพณีการฉลองวันคริสต์มาสจึงควรเป็นสิ่งที่ชักจูงให้พวกเราประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ นั่นก็คือการเป็นผู้ให้ซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ดังเช่นกิจกรรมในวันนี้ บ่งบอกถึงความรัก ความร่วมมือ ความร่วมใจกันอย่างเต็มเปี่ยม สมบัติเนินใหม่ รัชชานนท์เนินใหม่ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน